สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องเรา นำวัตถุมงคลรุ่นชนะจน65มีแต่รวยนะครับ เหรียญนี้ ทองแดงรมดำนะครับ ทองแดงรมดำ จะมีความเงาเนี่ยกล่องก็จะหน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับชนะจน65มีแต่รวย แล้วก็กำมะหยี่ สีชมพูออกแดงนะครับ ครับนี่ครับชนะจน65มีแต่รวย ครับ ชนะจน65มีแต่รวย ดูด้านหลังนะครับ ใกล้ๆเลยครับ ตอกเลขโค้ด ด้านหน้าของผิวเหรียญ12043ครับเห็น ก็จะมี ดอกพิกุล อยู่ด้านล่าง แล้วก็มีชื่อหลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัตโกนะครับ ออกที่วัดตะโกนะครับ ขอบข้าง ของเหรียญ นี่ครับ ขอบข้าง ด้านหลัง นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น รูปไก่ ไก่ตัวผู้ยืนนะครับ ไก่ตัวผู้ยืน แล้วก็มี ตอก เลขโค้ด ไก่ ตอกเลขโค้ดไก่นะครับ แล้วก็มี ตัวหนังสือ เขียนว่าชนะจน65 65นี่เลขไทย แล้วก็ ต่อคำว่ามีแต่รวยนะครับ ต่อคำว่ามีแต่รวยนะครับ ก็จะมียัน ประจำ ตัวหลวงพ่อนะครับ หูเหรียญก็จะ เจาะหูห่วง ผิวเหรียญก็จะเรียบ ตึง นะครับ เส้น คมชัด ครับ ขอบข้าง มาด้านหน้า ครับ เทียบกับรุ่น รวยทางเดียวนะครับ อันนี้รุ่นรวยทางเดียว รุ่นรวยทางเดียวนี่ออกที่วัดซึกนะครับ นี่เทียบกันรวยทางเดียว ไม่เจาะหูห่วงนะครับ ด้านหลังรวยทางเดียว มีรูปไก่ ตัวผู้2ตัวเทียบ นี่ ชนะจน65มีแต่รวยนี่ไก่ตัวเดียวนะครับ ส่วนรวยทางเดียวนี่ไก่2ตัว ยันเหมือนกัน รวยทางเดียว2564นะครับ รวยทางเดียวออกที่วัดซึก ส่วนรุ่นชนะจน65มีแต่รวยนี่ ออกที่วัดตะโกนะครับ นี่ครับ ลักษณะคล้ายกัน แต่ไม่เหมือนซะทีเดียว นะครับ ดอกไม้ดอกพิกุล ตรงนี้นะครับ นี้ไม่เหมือน ไม่เหมือนนะครับ ดอกไม้นี่ดอกใหญ่กว่า ครับ สวยงามมากเลยครับ ด้านหลัง รวยทางเดียวเทียบใส่กันเลยครับ นี่ ไก่ ตัวผู้2ตัวหันหน้าออกซ้ายขวา แล้วก็ต่อโค้ด ไม่ใช่โค้ดไก่นะครับเป็นโค้ดลูกวัด โค้ดรวยครับ สวยงามมาก พลิกมาข้างหน้าอีกครั้งหนึ่ง ครับ ท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ